เอ้าไปทางไหนวันนี้
โอ้วันนี้คัดเกิบครับจะไปงานแต่งงานครับ
อ๋อเปิ่นเชิญไปเป็นแขกว่าเป็นนักร้องเนี่ยเขาเกือกเหรอ
วันนี้เปิ่นจะเจิญไปเป็นนักห้องครับ
อ๋อเขาใจน้ำยาที่คัดเนาะ
ครับเจ้าน้ำยาคัดครับเดี๋ยวมันไม่ได้ออกงานมาครับนี่
อ๋อ นะแต่งงานเปิ่นกะ
แต่งงานครับเป็นเจ้ามูด้วยกันนะครับ
คิ
ปีหนานเนี่ยก็แต่งไปเจ็ดแปดรอบละ <laughs> กับสองเลยกะ แต่งกันแต่งแต่แต่งว่า
เปลี่ยนเมียยังเปลี่ยนเปลี่ยนผ้ากะ
กับเมียกับเมียเก่าเนาะได้บึดเลิกบึดแต่งบึดเลิกบึดแต่งกันนั่นนะ
พอยังเกือกอกนี่อันเนาะอย่ามาหมื่นมดอย่ามานี่มดให้หายกี่วีกะ
แล้วก็คัดละกำนะครับมันก็นึกว่าอย่างมาบ่เงาที่แต่เสียมาพิษ ที่แต่เป็นน้ำปู
พอพอนี่จะได้ก็
หึ
นี่จะได้นี่
โอ้ มัน บ่มีตังค์ซื้อนะครับทรงนี้ ทรงนี้
สมมาได้เนาะมีตังค์ซื้อเนาะ
ครับ ทรงนี้ใครแย่ครับ
เศรษฐกิจกะ
<laughs> ชีวิตผมมันก็แย่
เอาดีๆเอาดีๆ
นี่ครับ
คัดคัดงามๆหน่อย เออเป็นกีวีสูตรพิเศษเนาะ
ครับซื้อพิเศษครับ
อ๋ออ๋อเขาก็ล้นไฟเผาหัวมันอย่างน้อยได้
ครับรถไฟเผาหวยหน่อย โอ้โทรศัพท์ไข่เข้ามา
อ๋อ โทรศัพท์มากะ
ฮัลโหล
เอออู้โทรศัพท์ก่อน
เดี๋ยวครับกำลังไป เดี๋ยวผมขัดรองเท้ากันกะ
อ๋อ
ครับครับเกิบหนังกูวะนั่นนะกะ
เออเออ
ครับ เตรียมเตรียมสวยครับเตรียมสวยครับ ครับครับสวยใส่สวยดอกเด้อครับผมครับ
ก้อนซ้ำก้อนก้อนซ้ำอย่างตึงตึง
โอ้ โอ้ เออเอ้ยไม่เห็นละ
ดีใจอ่ะ
โอ้ ไม่ดีใจอ่ะ
เป็นเป็นสูตรพิเศษเลย
เดี๋ยวผมจะคัดกูนี่แหมแหมคอนก่อน
เอาไปตากตึงกูเลย
ตักตักเดี๋ยวเดี๋ยวผมคัดอยู่ครับเดี๋ยวตักก่อน
อ๋อ นี่เป็นน้ำยาสูตรพิเศษเนาะเอาใส่แล้วก็ตากแดดได้เลย
ครับ ใส่แล้วตากแดดครับแล้วมันจะเงาคนเดียวมันครับ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเจอเจอแดดไปมันมันเงาเลยอะ
ครับแม่นครับ
อ๋อ โอ้เข้าถ่าเฮ้ยใครใครจะใจได้สูตรนี่นะครับ
ครับ
เข้าถ่าดิ
สั่งซื้อได้เลยครับน้ำยาครับผม
มาสาบอย่างอ้อยๆก็
หึ
สาบอย่างอ้อยๆ
สาบน้ำยาก้า
จ้ะอ๋อน้ำยาถ้ามันโดนแดดมันถึงสาบอีกเหรอ
ครับมันต้องสาบเนี่ยครับ
อ๋อ โอ้ก็อย่าง
สาบเนี่ยพอยังหนังควายจีหรือเปล่า
ก็ควันจุงๆไปหอแล้วก็
ไหนโอ้ โอ้ยังไงนะ
โอ้เบบด
โอ้
หมดดีใจแล้วค่ะ
โอ้ยซิดไหนหมด โอ้
มันจะดีกว่านี้อัน
ไอ้อย่างสาบแดดกำเดียวได้ลูกจุ่ง โอ้ย โอ้ยบดีใจอะฮะ ซิดไหนหมดละ
เอออันมาซื้อไม้บ่อัน
โอ้แบบไปอะเดี๋ยวไปขืนงานเขาเนี้ยพี่นันนะ
เอ๊ะขืนงานเนี่ยเอาขวางกัน
ไปผ่าแล้วอีก
ไปขืนงานเหมือนกันเลย
ไปขืนงานเนี้ย
โอเคโอเค
ไปอะเดี๋ยวจักสองออกเนี้ย